ความเครียดทำให้อ้วนจริงไหมผมขอเล่าแบบนี้ครับพอร่างกายเราเครียดครับร่างกายเราจะหลั่งฮอร์โมนออกมาหนึ่งตัวที่เรียกว่าฮอร์โมน คอร์ติซอลครับฮอร์โมนคอร์ติซอลคืออะไรครับฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยจะเป็นฮอร์โมนที่เป็นตัวรักษาระดับน้ำตาลในกระแสเลือดครับจะส่งผลโดยตรงต่อร่างกายในสองด้านครับคือหนึ่งเป็นตัวที่ทำให้อยากอาหารเพิ่มมากขึ้นคืออะไรครับเพราะว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยพอหลั่งออกมาในกระแสเลือดหรือร่างกายมากๆครับจะทำให้ระดับน้ำตาลในกระแสเลือดเนี่ยตกลงอย่างรวดเร็วครับสมองเนี่ยจะสั่งการเลยให้ร่างกายเนี่ยต้องเติมอาหารหรือต้องเติมน้ำตาลให้กับร่างกายครับบ่งบอกว่าเรามีสิทธิ์อ้วนได้ครับและสองฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยจะเป็นตัวปั่นป่วนระบบการเผาผลาญในร่างกายครับต้องบอกเพื่อนก่อนนะความจริงฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่ทำให้ร่างกายเนี่ยช่วยเกี่ยวกับการเผาผลาญพลังงานการเผาผลาญไขมันได้ค่อนข้างดีครับแต่ปัญหาคืออะไรครับปัญหาคือพอเราเครียดครับฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยจะหลั่งออกมามากเกินไปครับจะทำให้กล้ามเนื้อและไขมันเนี่ยเผาผลาญไปพร้อมกันครับกล้ามเนื้อทำหน้าที่ดีมากครับกล้ามเนื้อคือเป็นตัวที่เผาผลาญพลังงานและแคลอรี่ครับพอกล้ามเนื้อเนี่ยน้อยลงจะทำให้ไขมันในร่างกายเพิ่มขึ้นหรือเผาผลาญพลังงานได้น้อยลงครับจึงทำให้เรามีโอกาสอ้วนได้ครับจึงสรุปพบว่าถ้าเกิดเราเครียดเนี่ยมีโอกาสทำให้เราอ้วนได้ครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ควรเครียดนะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากลดน้ำหนักหรือไม่อยากอ้วนก็ไม่ควรเครียดนะครับหรือทำให้เครียดน้อยลงนะครับเพื่อนๆครับถ้าเกิดชอบข้อมูลด้านสุขภาพนะยังไงฝากกดหัวใจกดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ